และตอนนี้ <coughs> และตอนนี้ G-Man ก็ได้อัปเกรดเป็นร่างอัปเกรด G-Man สี่จุดศูนย์ ดีเทนเนอร์ Astro Toilet ได้มาเตือน G-Man ว่าถ้าเกิดยังอยู่โลกมนุษย์นี้และถล่ม เขาจะรับจากการทั้งเหล่า Cameraman และ Skibidi Toilet G-Man บอกว่า แล้วจะทำไมฉันฉันจะจัดการโลกมนุษย์และจัดการเหล่ามนุษย์ให้เป็นเหล่า Skibidi ทั้งหมด Astro Toilet ได้ฟังอย่างนั้น ก็ได้รีบไปแจ้งหัวหน้าใหญ่เหล่าของเหล่า Skibidi Astro ที่นี่เลยเนี่ยที่จะต้องมาล้างบางกูคนเดียวด้วย ตัวนี้มันเก่งมากอืมโอ้ โอเคมาใหม่แล้วตะกี้ตายนะฮะถือว่าตาบอดทุกคนตาบอดนะครับทุกคน แต่เชื่ออย่างครับ เรายังรอดอยู่ครับเรายังรอด เจ้าเรา skibidi ตายซะ อืมตีหัว มีไหม อืม อืมมากินข้าวเหรอไม่ให้กินเออ อือ
อีก๋า
อืม ไม่ต้องกินข้าวพวกนี้ อุ๊ย มาไหม เอามาต่อยได้เลย อืมแตก damage สิบห้าตึงๆ จ้ะ จ้ะ ไม่ตีวะ เออช่างมัน แป๊บนึงนะ ทำไมไม่ตี แปลกเว้ย คือก็ดีเลยดีเลย อืมตายซะ ขับรถเลยดีกว่า ไม่ได้ขับรถมา ตรงไหนอีกมีตรงไหนอีก ไปชั้นสามไปชั้นสามไหม นี่เหรอนี่เหรอ นี่เหรออืม
จุดเอง
อืมถ้าเกิดมีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ ตายซะ อืม อืมหนีทำไมไม่หนีเนี่ยจะแล้ว อืมทะลวงหลัง อย่า อย่า อืม ฉันคือ Cameraman ที่แข็งแกร่งที่สุด อย่า อืม โอเค เสียง skibidi อยู่ เดี๋ยวฉันจะหนีแกจะหนีฉันพ้นหรือ ไม่ไปดีกว่า ไม่จะหมดแล้ว เอาอยู่เลยดิ เอ้ย ตรงนี้ยังไม่เคยไป เดี๋ยวลองไปดูก่อน โอ้ ตาย น่ารำคาญจังมาก หมดยัง หมดแล้วแหละ ฮะ อะไรเนาะ จีแมนไม่ฟังคำสั่งหัวหน้างั้นเหรอ คนนั้นเราจะเป็นศัตรูกับเจ้าจีแมน เอสดีเทนเนอร์แอสโตอัปเกรด ไปจัดการถล่มฐานทัพเหล่า Cameraman เดี๋ยวนี้ อัปเกรดแอสโตทอยเล็ตก็ได้จากการบุกฐานทัพเก่า Cameraman ตามคำสั่งกับ เจ้านายพลหรือหัวหน้าของเขา พวกแกเหล่า Cameraman ต้องตายทั้งหมด เออฮ่าฮ่าฮ่า ดีเทนเนอร์แอสโตอัปเกรดก็ได้จากการเหล่า Cameraman ก็ได้จากไป ไททันทีวีแมนก็ได้มา และได้พบศพต่างๆของเหล่า Cameraman ไททันทีวีแมนไม่ได้มาคนเดียวมาพร้อมกับเหล่าเอนจิเนียร์ ก็ได้ซ่อมแซมเหล่า Cameraman แต่บางตัวก็หัวหลุดไม่สามารถซ่อมแซมได้แล้ว เช่นสปีกเกอร์ไม้กระบอง ไททันทีวีแมนได้เห็นอย่างนั้นไททันทีวีแมนรู้ทันทีว่าเหล่า Skibidi แน่ๆ ไททันทีวีแมนได้เข้าใจผิดว่าเหล่า Skibidi เป็นคนทำอย่างนี้